สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้คุณครูตุ๊กจะพาเด็กๆมาท่อง A B C พร้อมกันนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อ่าเด็กๆก็มาท่องพร้อมกันกับคุณครูตุ๊กนะคะ แล้วคุณครูตุ๊กจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ